ก็รู้จักกับโค้ชไม้นะครับก็ได้ไม่เห็นศักยภาพของโค้ชไม้บอกได้เลยว่าส่งพลังและสุดยอดมากครับการตัดต่อวิดีโอตั้งแต่เรื่องของ mindset สามเหลี่ยมทองคำครับถ้าเกิดคุณอยากรู้ว่าสามเหลี่ยมทองคำในการทำบางอย่างนะครับไม่ได้ใช้กับวิดีโออย่างเดียวนะในการใช้สูตรสำเร็จในการคุณเอาไปทำอย่างอื่นก็ได้นะครับ เป็นประโยชน์กับคุณมากๆครับในคลาสนี้แล้วอีกอย่างเป็นคลาสฟรีครับผมบอกได้เลยคุ้มเกินคุ้มครับคุณไม่มาคุณพลาดครับ
เพิ่งมาเรียนกับโค้ชไมค์ครั้งแรก เรารู้สึกว่าคือเจอตัวจริงอะค่ะ โค้ชมีพลังแล้วก็เป็นเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงที่สอนจริงทำจริง ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ขอขอบคุณคุณครูมากเลยนะคะ ที่ได้มอบโอกาสดีๆนะคะ แล้วก็ความรู้ดีๆสำหรับพี่หนูนานะคะ วันนี้ คลิปแรกของพี่หนูนารู้สึกประทับใจมากนะคะ จากที่ไม่เคยได้เรียนแบบนี้มาเลยครูไม้มอบความสุขแล้วก็ความรู้มากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีการสื่อสารเรื่องความคิดทำให้กล้าที่จะคิดนะครับ พร้อมกับเรื่องของการลงมือทำนะครับ สามารถทำให้เราเนี่ยถ่ายคลิปนะครับ แล้วก็ตัดต่อ แล้วก็พร้อมที่จะแชร์นะครับบนโลกออนไลน์ ก็ถือว่าเป็นคอร์สที่น่าสนใจนะครับ คอร์สหนึ่งที่อยากให้ทุกคน ลองเปิดใจมาเรียนรู้ดูนะครับ ผมคิดว่าเป็นคอร์สที่เกินคุ้มนะครับ ที่จะมาเรียนรู้แล้วก็เสียเวลาของตัวเองมานะครับ